วันนี้จะมาอธิบายวิธีการต่อใช้แมกเนติกแบบง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ทดลองเราใช้ของยี่ห้อ BF นะครับ การต่อสายสีแดงเป็นไลน์นะครับ เข้าที่แมกเนติก สีน้ำเงินเป็น neutral นะครับ ขาออกก็เหมือนกันนะครับ สีแดงเป็นไลน์สีน้ำเงินเป็น neutral ส่วนงานด้าน control นะครับ เราก็จะใช้สายสีเหลืองนะครับ ไฟเข้ามาที่โอเวอร์โหลดขั้ว 95 ออกไปที่ขั้ว 96 นะครับ แล้วไปเข้าที่ selector switch 3 ทางนะครับ ขาออกก็ออกไปหาคอยล์ของแมกเนติกนะครับ และครบวงจรที่ neutral นะครับ ตัวนี้เป็นการต่อวงจรเบื้องต้น แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง test การทำงานของโอเวอร์โหลดนะครับ เมื่อโอเวอร์โหลดกระแสเกินก็จะตัดการทำงานนะครับ เราต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนนะครับ ก่อนจะมากดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อรีเซ็ตโอเวอร์โหลดนะครับ เมื่อรีเซ็ตแล้วเราก็สามารถใช้งานวงจรได้ตามปกติ ถูกใจอยากรู้เรื่องงานไฟฟ้าฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดถูกใจด้วยครับ